กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอกันไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกครับริกแฟร์ระลึกถึงการทำธุรกิจกับวินส์แม็กแมนในช่วงต้นยุค เก้าสิบ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับริกแฟร์เนี่ยเซ็นสัญญากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งปัจจุบันก็คือ wwe หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายของการบริหาร ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับซึ่งเป็นค่ายหลักที่เขาอยู่มานานมากๆ นี่นับเป็นครั้งแรกนะครับที่ริกแฟร์เนี่ยได้ร่วมงานกับวินส์แม็กแมนหลังจากที่เคยปฏิเสธกันมาในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โดยในการสัมภาษณ์นะครับริกแฟร์กล่าวว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาอยากที่จะออกจาก ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มากซะจนแทบไม่สนใจด้วยซ้ำว่าวินส์แม็กแมนเนี่ยจะนำเสนออะไรให้เขาริกแฟร์บอกว่า รู้ไหมว่าวินส์พูดว่าอะไร เขาบอกว่าฉันจะไม่ให้สัญญาการันตีอะไรทั้งนั้นแต่ฉันจะจับมือนายเพื่อทำให้นายเนี่ยได้เงินเยอะกว่าเดิม ตอนที่ริกแฟร์เนี่ยออกจาก ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับเขายังเป็นแชมป์โลกของค่าย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู และเขาเนี่ยได้นำเข็มขัดแชมป์โลกติดตัวมาที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ด้วยโดยมีบ๊อบบี้ฮีแนนนะครับและมิสเตอร์เพอร์เฟกต์คอยเดินเคียงข้างเขาซึ่งการย้ายมาครั้งนี้ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะวินส์แม็กแมนครับวางตัวให้ริกแฟร์ชนะใน Royal Rumble ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งมีเดิมพันเป็นแชมป์โลกที่ว่างอยู่ในขณะนั้น ในตอนนั้นนะครับจิมเฮิร์ตเป็นผู้ดำรงตำแหน่งรองประธานบริหารของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แต่เขาก็ลาออกไม่นานหลังจากที่ริกแฟร์ออกจากค่ายครับและเอริกบิชอปก็ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญใน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แทนขณะเดียวกันครับช่วงเวลาที่ริกแฟร์อยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยก็ไม่ได้ยาวนานนักเนื่องจากเขาไม่ได้เซ็นสัญญาแบบการันตีกับวินส์แม็กแมนนะครับทำให้เขาเนี่ยยังสามารถกลับไปที่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ในการสัมภาษณ์กับเฮวานี่นะครับริกแฟร์ยังกล่าวอีกว่าเขาเนี่ยเป็นคนจัดการนัดพบระหว่างฮัลค์โฮแกนกับเอริกบิชอปหลังจากที่เขากลับมา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู และสิ่งนั้นเนี่ยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการที่โฮแกนจะย้ายมา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในปีต่อมา ข่าวต่อมาครับคำถามเกี่ยวกับบร็อกเลสเนอร์ในการกลับมาที่ SummerSlam หลังจากที่แฟนๆตกตะลึงกับการกลับมาของบร็อกเลสเนอร์ที่ SummerSlam นะครับก็มีคำถามมากมายตามมาเพราะแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นครับ Daniel Cormier ยังเคยบอกว่าบร็อกเลสเนอร์ครับเป็นบุคคลที่ไม่สมควรอยู่ใน wwe อันเนื่องจากคดีการฟ้องร้องต่อวินส์แม็กแมนและ wwe แม้ว่าบร็อกเลสเนอร์นะครับจะไม่ได้เป็นจำเลยในคดีเหมือนกับวินส์แม็กแมนแต่เขาก็ถูกอ้างมากถึง สี่สิบ ครั้งในคำฟ้องทางฉบับแก้ไขและฉบับต้นตำรับนะครับและถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยถูกถอดออกจากการปรากฏตัวในรายการของ wwe ในช่วงก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเขากลับมาแล้วครับคำถามก็คือว่าบร็อกเลสเนอร์เนี่ยพ้นความผิดแล้วหรือไม่ Fightful Select นะครับรายงานว่าการตัดสินใจนำบร็อกเลสเนอร์กลับมา มาจากฝ่ายกฎหมายของ wwe ครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยพวกเขาอนุมัติให้บร็อกเลสเนอร์กลับมาได้ ซึ่งทำให้บางคนรวมถึงบุ๊กเกอร์ทีครับคาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบร็อกเลสเนอร์เนี่ยพ้นข้อกล่าวหาแล้ว หรือว่าคดีเนี่ยใกล้จะยุติลง อย่างไรก็ตามครับสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความจริง ตัวแทนของ Janel Grant ออกแถลงการหลังจากนั้นนะครับว่าคดีเนี่ยยังไม่สิ้นสุด และมีการประณาม wwe ที่เลือกใช้บร็อกเลสเนอร์ในขณะที่คดีความเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ อีกทั้งฝ่ายกฎหมายของแกรนครับยังเผยว่าอาจมีหลักฐานหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบร็อกเลสเนอร์ปรากฏออกมา หากคดีเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนของกระบวนการเปิดพยานหลักฐานระหว่างคู่ความนะครับ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยศาลได้อนุญาตให้เกรนครับสามารถขอเอกสารที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมได้แล้ว แต่คำตัดสินเรื่องการขอข้อมูลจากวินส์แม็กแมนเนี่ยยังอยู่ระหว่างรอการพิจารณานะครับ ด้วยเหตุนี้ครับคำถามก็ยังคงอยู่ที่ว่าเหตุใด wwe ถึงเลือกเวลานี้ในการดึงบร็อกเลสเนอร์กลับมา ทั้งที่สถานการณ์ทางกฎหมายเนี่ยยังไม่คลี่คลาย ก่อนหน้านี้ครับ wwe ยืนยันว่าบร็อกเลสเนอร์จะไม่กลับมาเร็วๆนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการปรากฏตัวที่ WrestleMania สี่สิบ และเขายังถูกตัดออกจากวิดีโอโปรโมทั้งหมดเหมือนที่เคยทำกับ Vince McMahon ด้วย ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้ครับยังคงเป็นปริศนาต่อไปว่าเกิดจากปัจจัยใดกันแน่ หรือมีแรงผลักดันบางอย่างที่ทำให้ wwe เนี่ยยอมเสี่ยงดึงบร็อกเลสเนอร์กลับมาอีกครั้ง ท่ามกลางคดีความที่อาจเปิดโปงอะไรได้อีกมากมาย ข่าวต่อมาครับ จอห์นซีน่าเนี่ยพูดถึง wwe ที่ดึงบร็อกเลสเนอร์กลับมาใน SummerSlam ช่วงหนึ่งของ SummerSlam นะครับ เหมือนเรื่องราวจะจบลงที่จอห์นซีน่าเนี่ยกลับมาเป็นขวัญใจแฟนๆ อีกครั้ง และส่งมอบแชมป์ Undisputed WWE Champion คืนให้กับโคดี้โรดอย่างน่าประทับใจ แต่หลังจากที่แมตช์จบลงครับบร็อกเลสเนอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาแบบช็อกโลก และจัดการจอห์นซีน่าด้วย เอฟ ไฟว์ จนกลายเป็นประเด็นหลักของงานในทันที Triple H นะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะบร็อกเลสเนอร์คือหนึ่งในรายชื่อคู่ต่อสู้สุดท้ายที่จอห์นซีน่าอยากจะสู้ด้วย แต่คำพูดของจอห์นซีน่าหลังจากนั้นครับดูจะขัดแย้งกับคำกล่าวของ Triple H อย่างสิ้นเชิง เมื่อจอห์นซีน่าถูกถามโดยสื่อนะครับบนกองถ่ายภาพยนตร์ถึงการกลับมาของบร็อกเลสเนอร์ จอห์นซีน่าเนี่ยไม่ได้พูดถึงบร็อกเลสเนอร์โดยตรงนะครับและไม่ได้กล่าวถึงที่มาของไอเดียดังกล่าวด้วย เขาเลือกที่จะพูดถึงความตื่นเต้นในช่วงท้ายของอาชีพมวยปล้ำของตัวเองแทน พร้อมเน้นย้ำว่าเขาแค่ทำตามบทที่ wwe มอบให้นะครับ จอห์นซีน่าบอกว่า ผมพูดแบบเดิมมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว เขาแจกไพ่ผมก็เล่นไพ่ที่ได้ แค่นั้นเอง ผมตื่นเต้นมากนะ เราเหลือเวลาอีกแค่ สิบสอง สัปดาห์ และผมคิดว่า SummerSlam แสดงให้เห็นแล้วว่าแฟนๆ เองก็รู้ว่าเรื่องราวของผมเนี่ยกำลังจะถึงบทสรุป แค่พอหนังสือของผมกำลังจะปิดลงในเดือนธันวาคม ไม่ได้หมายความว่า wwe จะปิดหนังสือของพวกเขาตามไปด้วย พวกเขายังต้องเดินหน้าต่อไปสร้างโชว์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับแฟนๆ เท่าที่จะทำได้ ในช่วง สิบสอง สัปดาห์สุดท้ายที่เหลืออยู่ เขาแจกไพ่มาให้ ผมก็เล่นตามนั้น คำพูดของจอห์นซีน่านะครับดูเหมือนจะเป็นการปฏิเสธไกลๆว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนขอให้ Brock เลสเนอร์กลับมา แต่แค่รับหน้าที่ในสิ่งที่ wwe เนี่ยมอบหมายให้ ซึ่งสอดคล้องกับภาพรวมของจอห์นซีน่าที่ตลอดสายอาชีพของเขาเนี่ยเขามักจะเล่นตามเกมโดยไม่ออกนอกบท แม้กระทั่งช่วงปลายเส้นทางของอาชีพของเขานะครับ ข่าวต่อมาครับเบื้องหลังแผนที่ถูกยกเลิกสำหรับแมตช์ชิงแชมป์ใน SummerSlam สองพันยี่สิบห้า ใน Raw สัปดาห์นี้นะครับมีการจัดแมตช์ชิงแชมป์โลกระหว่างเซธ โรลลินและ แอล เอ Knight ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เซธ โรลลินเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการ cash in กระเป๋า Money in the Bank ใส่ ซี เอ็ม Punk ในงาน SummerSlam สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้หลายคนจะเชื่อว่าเซธ โรลลินบาดเจ็บจริงจากแมตช์ Saturday Night Main Event เมื่อเดือนก่อนนะครับ แต่กลายเป็นว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น เพื่อซ่อนการ cash in สุดช็อกของเขา หลังจากที่ ซี เอ็ม Punk เนี่ยคว้าแชมป์มาจากกุนเทอร์ อย่างไรก็ตามครับล่าสุดมีรายงานว่าในแผนเดิมเนี่ยเซธ โรลลินมีแผนจะปรากฏตัวอีกครั้งใน SummerSlam วันอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไอเดียเดิมที่ถูกวางไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงภายหลังเดฟเมลเซอร์นะครับเปิดเผยว่าพวกเขาเคยพิจารณาให้เซธ โรลลินเจอกับ ซี เอ็ม Punk ในแมตช์ชิงแชมป์วันอาทิตย์ โดยให้เซธ โรลลินเนี่ยชนะแชมป์ในวันเสาร์และป้องกันแชมป์ในวันถัดไป แต่สุดท้ายพวกเขาก็เปลี่ยนใจและเอามาใส่ใน Raw แทน โดยไม่มีการโปรโมทใดๆล่วงหน้า แต่แมตช์ระหว่างเซธ โรลลินกับ แอล เอ Knight นั้นมีแผนอยู่แล้วล่วงหน้าหลายสัปดาห์ว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ไม่ว่าจะใน SummerSlam หรือ Raw ก็ตาม ในแมตช์ Raw ที่เกิดขึ้นนะครับเซธ โรลลินเนี่ยเอาชนะ แอล เอ Knight ไปได้ แต่จบลงด้วยการถูกปรับแพ้ฟาวล์นะครับหลังจากที่ ซี เอ็ม Punk เนี่ยเข้ามาลอบโจมตีเซธ โรลลินที่ข้างเวที จากนั้นครับบอนเบรเกอร์กับบรอนสันรีดเนี่ยก็ออกมาช่วยเซธ โรลลินจัดการ ซี เอ็ม Punk และ แอล เอ Knight ก่อนที่รายการจะจบลงไป แต่เมื่อทั้งสองคนกำลังจะกลับไปด้านหลังครับโรมันเรนก็มาปรากฏตัวและเล่นงานทั้งสองคน แต่ก็โดนบรอนสันรีดและบอนเบรเกอร์เนี่ยเล่นงานกลับไปนะครับ ข่าวต่อมาครับกุนเทอร์พักการปล้ำหลังจากบาดเจ็บหนักในแมตช์ SummerSlam ในแมตช์คู่เอกคืนแรกของ SummerSlam นะครับแชมป์โลก wwe อย่างกุนเทอร์ต้องปะทะกับ ซี เอ็ม Punk และพ่ายแพ้เสียแชมป์ให้กับ ซี เอ็ม Punk ครับก่อนที่ ซี เอ็ม Punk จะโดน Cash in Money in the Bank ไป ล่าสุดครับในรายการ Raw เนี่ยผู้บรรยายอย่างไมเคิลโคครับได้ประกาศว่ากุนเทอร์เนี่ยจะพักแบบไม่มีกำหนด หลังจากที่เขาเนี่ยได้รับการกระแทกอย่างแรงที่หัวเข้ากับโต๊ะผู้บรรยาย ระหว่างแมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับไมเคิลโคเนี่ยเปิดเผยว่า The Ring General ได้รับบาดเจ็บอย่างร้ายแรงถึง สอง จุด ก็คือเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองครับ แล้วก็กระดูกเบ้าตาแตกด้านล่าง จากข้อมูลของ Cleveland Clinic นะครับ อาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากการกระแทกอย่างรุนแรงที่บริเวณใบหน้า โดยเฉพาะรอบดวงตา นะครับ เป็นการแตกของกระดูกบางๆ บริเวณพื้นหรือว่าผนังด้านในของเบ้าตานะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ ไม่จำเป็นจะต้องผ่าตัดเสมอไป แต่ถ้าอาการบาดเจ็บรุนแรงเนี่ยก็อาจจะต้องผ่าตัดก็ได้นะครับและภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยก็เป็นอาการที่อันตรายถึงชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาในทันที และถ้ากรณีมันรุนแรงนะครับก็จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเช่นเดียวกัน และทางด้านของเดฟเมลเซอร์นะครับรายงานว่ากุนเทอร์เนี่ยจะต้องเข้ารับการผ่าตัดจมูกอีกด้วย ซึ่งจังหวะที่เขากระแทกกับโต๊ะผู้บรรยายในแมตช์นั้นเนี่ยถูกวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับแม้ว่าไมเคิลโคเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการผ่าตัดจมูกใน Raw ก็ตามนะครับ ข่าวต่อมาครับ สถานะ wwe ของ Karrion Kross และ Scarlett หลัง SummerSlam และ Raw นะฮะ หลังจาก Karrion Kross แพ้ให้กับเซมิเซนใน SummerSlam เขาและภรรยาอย่าง Scarlett ครับก็หายหน้าไปจากรายการใน Raw ในคืนวันจันทร์ทันที ซึ่งมีรายงานว่าสัญญาของทั้งคู่เนี่ยกำลังจะหมดลงในสุดสัปดาห์นี้ และแม้กระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็ยังไม่ได้รับการเสนอสัญญาใหม่จาก wwe ตามรายงานของเดฟเมลเซอร์นะครับได้รายงานว่า wwe เนี่ยได้เสนอสัญญาใหม่ให้กับ Karrion Kross แล้ว และคาดว่า Karrion Kross เนี่ยจะต่อสัญญากับ wwe อย่างไรก็ตามครับ wwe เนี่ยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ และ Karrion Kross เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าหลายอย่างในข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริง เขาและ Scarlett ก็หวังว่าจะอยู่ในแบรนด์ Raw ต่อไปนะครับ รายงานจาก Fightful Select เนี่ยบอกว่าแม้จะไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีการยื่นสัญญาใหม่ให้ Karrion Kross และ Scarlett หรือยัง แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเดิมทีเนี่ย Karrion Kross และ Scarlett มีกำหนดเดินทางไปที่บรุกลินนิวยอร์กเพื่อร่วมรายการ Raw ในวันที่ สี่ สิงหาคม แต่แผนการเดินทางถูกยกเลิกก่อนหน้านั้นครับ พวกเขาแจ้งกับคนใน wwe และคนนอกว่ายังไม่มีการพูดคุยหรือเจรจาสัญญาใหม่ใดๆ จนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม อย่างไรก็ตามครับทั้งสองคนก็ไม่คิดว่า wwe เนี่ยจะปล่อยให้สัญญาหมดอายุโดยไม่ดำเนินการใดๆ ส่วนแผนในอนาคตครับมีการพูดถึงแนวคิดสร้างสรรค์บางอย่างสำหรับคอสในรายการ wwe ที่จะมาถึง แต่ยังไม่มีรายละเอียดเปิดเผยนะครับ Fightful Select เนี่ยยังระบุอีกนะครับว่าตั้งแต่เปลี่ยนเจ้าหน้าที่ดูแลนักมวยปล้ำของ wwe ตั้งแต่เมื่อ สิบแปด เดือนก่อนนะครับเรื่องการยื่นสัญญาล่าช้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วใน wwe ดังนั้นครับเรื่องของ Karrion Kross กับ Scarlett เนี่ยก็อาจจะต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับข่าวต่อมาครับสถานะของ Austin Theory ใน wwe ตอนนี้ครับ Austin Theory เนี่ยกลายเป็นประเด็นหลักที่หลายคนจับตามองในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่เขาแยกทางกับ Grayson Waller และยุติทีม A-Town Down Under ไปแบบไม่มีพิธีรีตองนะครับ อย่างไรก็ตามครับล่าสุดมีรายงานจาก Fightful Select ที่ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้โดยระบุว่า Austin Theory ครับขณะนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มนักมวยปล้ำที่ได้รับบาดเจ็บ เช่นเดียวกับอิลิจา ดากูนอฟ โซอีสตาร์คตามข้อมูลจากแหล่งข่าวภายใน wwe รายงานนี้นะครับยังปฏิเสธข่าวลือก่อนหน้านี้ ซึ่งมีต้นตอมาจาก พี ดับเบิลยู Insider Elite ที่อ้างว่าเทียรี่เนี่ยถูกถอดชื่อออกจากเว็บไซต์ของ wwe โดยแหล่งข่าวของ wwe ครับยืนยันกับ Fightful Select ว่า Austin Theory เนี่ยยังไม่ได้ถูกถอดออกจากรายชื่อของนักมวยปล้ำแต่อย่างใด เกรซัน วอลเลอร์เองก็เคยกล่าวถึงอาการบาดเจ็บของออสติน เทอรี่ระหว่าง segment ในรายการ Raw นะครับตอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม แม้เขาจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นอาการบาดเจ็บแบบไหน และจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานใดยืนยันว่าเขาบาดเจ็บอะไร แต่ว่าออสติน เทอรี่ครับก็มีรายชื่อในนักมวยปล้ำที่ได้รับบาดเจ็บแล้วเรียบร้อย แมตช์ล่าสุดของออสติน เทอรี่เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำ wwe Main Event ครับเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ที่เมืองเบอร์มิงแฮม อลาบามา ซึ่งเขาแพ้ให้กับเอลกาเดอเมริกาโนส่วนแมตช์ใน Raw ครับล่าสุดที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ต้องย้อนไปถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ซึ่งเขาแพ้ให้กับเชมัสและก่อนหน้านั้นครับเขายังได้ลงแข่งใน Andre the Giant ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยบนเวทีของ smackdown ซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยคาเมโลเฮเป็นผู้เอาชนะไปได้นะครับสำหรับทีมของออสติน เทอรี่กับเกรซัน วอลเลอร์เนี่ยทั้งคู่เริ่มจับคู่กันใน smackdown ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพั พันยี่สิบสาม และมีสัญญาแตกหักกันมาสักพักแล้วนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ตอนที่ เอ็น เอ็กซ์ ที Legend Day นะที่ทั้งคู่เนี่ยเข้าแข่งสำหรับแมตช์สามเศร้ากับโอบาเฟมี่เพื่อชิงแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที หลังจากนั้นครับเกรซันวอลเลอร์ก็หันไปสร้างความสัมพันธ์กับเซียเววูดแล้วก็โคฟี่คิงสตันเพื่อพยายามเข้าร่วมกลุ่ม The New Day นั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ